กินน้ำเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อน
ยัง เราลูกทุ่งชิน
ครับร้องลูกทุ่งครับก็ จริงๆเครียดมากตอนอัดเพราะว่ามันไม่ได้สักทีโน้ตที่เราอยากได้อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามีโค้ชมี พี่ๆเพื่อนๆคอยช่วยคอยปรับกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ท้ายสุดแล้วก็ หวังว่าแฟนๆจะชอบนะครับจะได้ยิน
ไม่เป็นไรพี่อยู่
หวังว่าแฟนๆจะชอบนะครับก็แฟนๆลูกทุ่งก็ให้โอกาสนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ใช่คนลูกทุ่งจริงๆครับ
เอาแล้วยังงานของตัวเองเหรอคะงานเพลง
อ๋อครับก็ ช่วงนี้มันอยู่ในช่วง transition อยู่ครับคือต้องบอกว่าที่ผ่านมา2 ปีที่ผ่านมา ในการทำเพลงหรือว่า พยายามที่จะกลับมาทำเพลงอ่ะมันมีอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างเยอะมาก ที่ทำให้เราจริงๆแล้วตอนแรกเกือบท้อพอสมควรครับว่าแบบ กูจะไม่ทำแล้ววะอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะ ก็ได้มีโอกาสทำเพลงออกมากับพี่ก๊อฟพิชยะใช่ไหมครับเพลงคนคลั่งรักแล้วก็ได้มีโอกาสกลับไปขึ้นบนเวที T-Pop Stage ในรายของ Workpoint ครับแล้วก็ได้ทำโชว์พิเศษ ผมพี่ก๊อฟแล้วก็ไอซ์ปารีส ซึ่งมันทำวันนั้นแหละเป็นวันที่ทำให้ผมรู้สึกว่า
มันปลุกไฟในตัวเราใช่ไหม
เฮ้ย มันเป็นสิ่งที่ เป็นเราไม่ใช่เหรอวะ แล้วเราสนุกกับมันไม่ใช่เหรอวะแล้วเรา enjoy มันไม่ใช่เหรอ ก็เลยเหมือนเราโอเคไม่เป็นไรเว้ยเราจะกลับมาทำอีกอะไรเงี้ยครับแต่ก็
มันอุปสรรคมันเยอะขนาดไหนชินที่มันแบบ
คือ
ทำให้เราท้อได้ขนาดเนี้ย
มันสะสมครับมันสะสมเพราะว่าตั้งแต่เราไปเป็นทหารตั้งแต่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ พอปลดทหารมาปุ๊บอะเราลุยการแสดงแบบ เต็มเหนียวเลยอะปลดทหารมาละครเวที4 production หนัง2เรื่องละครอีกแบบเพียบเลยมันเลยทำให้คนแบบเด็กรุ่นใหม่จะไม่ค่อยรู้จักผมในมุมศิลปินแล้วอะ เด็กรุ่นใหม่จะเห็นผมเป็นนักแสดงเพราะว่าไปเล่นหนังหนังก็ดังดัง พี่นาคอย่างเงี้ยคือนึกออกป่ะคนมันก็เลยอุ้ยนี่พี่นาคนี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คนไม่ค่อยได้เห็นเราในโหมดของแบบนักร้องอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นวัยเราที่รู้จักว่าเราเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยครับเด็กรุ่นใหม่จะเห็นว่า
เป็นนักแสดง
เดี๋ยวเสียงไม่ได้เดี๋ยวเสียง เด็กรุ่นใหม่อาจจะเห็นเราในโหมดนักแสดงในโหมดของเซเลบริตี้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าไปออกรายการไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ เราอะอยากกลับมาทำเพลงแล้วก็พอวันนั้นอะ ทำให้แฟนๆหรือทำให้หลายๆคนนะเห็นว่าเออเนี่ย จริงๆแล้วอะชินแม่งคือนักร้องนี่หว่าชินมันคือศิลปินนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ปีนี้ครับ ผมจะทำทุกอย่างครับ ไม่มีขอบเขตกับตัวเองว่าเราจะเป็นอะไรละ
อืม
แต่ปีนี้เราจะเป็นทุกอย่าง ใช่
แต่ว่ามันจะไม่พอใช่ไหมถ้าแบบ เราตั้งว่ามันจะสำเร็จเท่านี้แต่มันอาจจะไม่ได้อย่างที่เราตั้งหรือมันอาจจะเกินกว่า ที่เราตั้งเนี้ย
You know ว่าสิ่งที่เราเรียนรู้มา ผมอยู่มา 20 ปีครับ
อืม
ผมเข้าวงการตั้งแต่ 12 ปีนี้ผม33อ่ะ 21 ปีอะสิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้เลยนะ ทุกอย่างมันมีtiming หมด มันอยู่ที่เราไม่หยุด น้องๆหลายคนผมเห็นตั้งแต่เด็กๆ ยังไม่ได้มันก็แบบ เอ๊ะจะแต่พอวันหนึ่งอยู่ดีก็ตูมเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมเอาที่ตัวเอง enjoy แล้วไม่คาดหวังกับมันเยอะดีกว่าครับ
อืม
ผมว่าเรา enjoy กับมันแล้วเราสนุกกับมันแล้วเราทำมันเต็มที่อะครับ ถ้ามันใช่ของเรา มันก็จะใช่ของเรา แต่ถ้ามันไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่ แค่นั้นเอง คือเราแค่รู้สึกว่า ปีเนี้ย ผมจะไม่มานั่งคิดเยอะแล้วว่า มันจะได้ไหมว่ามันจะนู่นนี่นั่นไหมว่าอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าเราทำดีกว่า แล้วสนุกกับมัน
จะมาแนวเดิมไหมชินแบบเต้น ต่าง
คือจริง ๆ แล้ว คนรู้จักผมจากการเต้นจริง แต่คนรู้จักผมจากเพลงช้านะ
ๆอืม
ใช่ไหมเพลงแรกปากไม่ตรงกับใจ มันคือเพลงที่ทำให้คนแบบไอ้เด็กคนนี้คือใครวะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปย้ำอีกทีก็คือนี่ได้กี่ครั้งตอนเพลงเร็วเองไม่มีขอบเขตดีกว่าครับ ไม่มีขอบเขต ไม่มียุคทุกวันเนี้ย ยุคเพลงอ่ะ มันไม่ค่อยมีgenre แล้ว มันไม่ค่อยมีแบบเป็นแบบละเอียดขนาดนั้นแล้วอะครับ ทุกวันเนี้ยเพลงที่เราได้เห็นน่ะ มันคือป๊อปมันก็คือป๊อป ไม่ว่า you จะเป็นแรปเปอร์ไม่ว่า you จะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปไม่ว่าจะเป็นบอยแบนด์ไม่ว่า you จะเป็นเติบโตมากับร็อก แต่ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่า genre ทั้งหมดอ่ะมันอยู่ในโหมดของป๊อป มันอยู่ในโหมดดนตรีอะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำดนตรีที่ทุกคน enjoy ไม่ว่าจะเป็นแนวไหนก็ตามดีกว่า
อาจจะเห็นมากกว่าหนึ่งเพลงด้วยใช่ไหม
มันมากกว่าหนึ่งเพลงอยู่แล้ว จริง ๆ ผมต้องบอกงี้ว่า ผมทำเพลงไว้เยอะมาก ในสต็อกที่ผมทำไว้อะเพลงเร็วเพลงช้าเพลง medium คือทำไว้เยอะมากครับ แค่รอ timing ที่ใช่แล้วก็อยู่ในช่วง transition ก็ดูว่ามันจะไปทางไหน แล้วก็พอมันสรุปได้แล้วเดี๋ยว เราก็จะทำเต็มที่ครับ
เรื่องแต่งนะครับใกล้ยัง
แต่งเพลงใช่ไหมครับ
แต่งงาน
แต่งงานเห็นลิลลี่บอกว่าเริ่มมีแฟนคุยกันไว้บ้างแล้ว
ใช่ครับก็อย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ทุกครั้งเลยว่า การแต่งงานมันไม่ได้เป็นโจทย์ของเราครับ โจทย์ของเราคือชีวิตหลัก มากกว่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะคุยกัน จะเป็นเรื่อง เราจะใช้ชีวิตกันยังไง เราจะอยู่กันแบบไหน เราจะมีบ้านแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เริ่มไปดูบ้านกันมา แล้วครับ ก็ ต้องรีบปั๊มตังค์พอสมควรนะ <laughs> ก็
แสดงว่าดูไว้ก็ค่อนข้าง
ผมคิดซะว่าอย่างนี้ครับ ผมคิดซะว่า ผมมาซื้อบ้านให้ตัวเองตอนอายุ 20 ไปหลังหนึ่งละ ให้แม่ได้อยู่ ให้น้องได้อยู่ ให้หมา ให้น้องหมา น้องแมวได้อยู่ละ ทีเนี้ย next step ของเราอ่ะ บ้านหลังต่อไปของเราอ่ะ จะเป็นบ้าน ตั้งใจว่าอยากเป็นบ้านสุดท้าย ตั้งใจว่าอยากให้มันเป็นบ้านที่อยู่ยาวเลย ถ้าจะมีครอบครัวก็คือสร้างตรงนั้นเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ จะเอาให้มันดีที่สุดและ อยากได้ที่สุดครับ ที่เหลือคือ ก็แค่ ทำมันให้ได้ครับ แค่นั้นเอง
แสดงว่าในความหมายของชินอาจจะแบบไม่ได้จัดเป็นพิธีใหญ่โตแล้วแบบ
คือ ผมกับลี่คุยกันว่า เราชอบอะไรที่มันเรียล เราชอบงานแต่งที่มันจัดเพื่อเรานะ ไม่ได้จัดเพื่อคนอื่นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาในแบบที่เราต้องการทั้งคู่ ดีกว่าทำในแบบที่โลกต้องการ แล้ว เราก็อาจจะไม่ได้อยากทำให้มันใหญ่โตมโหฬารอะไรขนาดนะครับ เพราะว่า อยากเก็บตังค์ไปทำอย่างอื่น
เออ
<laughs> คือถ้าพูดกันตรงๆอะนะ
เออ
เราไม่ได้ต้องการจะ งานแต่งมันไม่ใช่เพื่อคนอื่นปะวะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพื่อตัวเรา อยากให้คนมาร่วมแสดงความยินดีเฉย
ใช่ ใช่ครับ แล้วก็หรือว่า เรายังไม่ได้สรุปว่าจะเป็นแบบไหนหรือทำ มีกี่งานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า เมื่อมีวันนั้นเนี่ย ผมอาจจะเราอาจจะจัดเป็นพิเศษให้พี่ๆสื่อ แล้วก็ไปจัดเองที่เป็นแบบ private อะไรอย่างเงี้ยครับ คือเรายังอยู่ในช่วงที่เราคุยกันอยู่ เราอาจจะไม่ได้จัดแบบ ให้มันแบบโอ้โห เพื่อไปตอบสนองใครนอกจากตัวเองกันเองมาก
ปีสองปีนี้จะได้เห็นไหมหรือว่าต้องรอบ้านเสร็จก่อน
ก็ติดตามชมตอนต่อไปครับ ผมต้องพูดแบบนี้เพราะว่าเรายังไม่ได้คุยกันว่า
ๆเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ แต่เราคุยกันไว้ ว่าสิ่งอย่างที่บอกแหละว่า ไปดูบ้านนะ
เออ
ไปดูที่นะ ไปดูอะไรอย่างนี้ไว้นะ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เพื่ออนาคตนะ แต่ว่า พอทุกอย่างมัน align น่ะ พอทุกอย่างมันไปในทางที่ เออ เนี่ยแหละ มันพร้อมมันก็วันนั้นเองแหละครับ
อาจจะปุบปับเลยก็ได้
ใช่ครับ ใช่ใช่เพราะว่า มัน คือภาพที่จริง ๆ แล้วเห็นน่ะ ไม่รู้นะส่วนตัวแล้ว ผมชอบภาพที่แบบจูงลูกเดินลงแบบ เดินลง aisle งานแต่งอะ คือผมมาชอบแบบนี้นึกออกป่ะคือผมรู้สึกว่า ยุคนี้แล้วอะมันไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบ
อาจจะอยู่ด้วยกันก่อน
เป็นตามแบบเป็นตาม รูปแบบเดิมแล้วอะครับ แต่ว่าท้ายทั้งหมดแล้วอะอยู่ที่เขา ว่า เขาและครอบครัวเขาอะอยากได้แบบไหน เพราะว่าท้ายสุดแล้วเรา respect ในสิ่งที่เขาต้องการมากกว่า ผมแบบไหนก็ได้ครับ ผมเป็นคนแบบ เอออยากจัดแบบไหนก็ ขอให้มัน sincere ขอให้มัน real ขอให้มันเป็นการของเรานะ แค่นั้นผมโอเคแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเมื่อไหร่ก็นั่นแหละครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ ชินติดโควิดยัง
ไม่เคย
นางกลัวอยู่ไงนางขอใส่แมส
ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยคือสุดยอดมนุษย์ เพราะผม
เราก็ยังไม่ติดเราก็ยังไม่ติดเราก็ยังไม่ติด
กองเนี้ย เตยก็ติดแล้ว เปาก็ติดแล้ว
เราก็ติดแล้ว
แล้วตอนเปาติดอ่ะ ซีนคือจูบ
เสี่ยงเหรอ
เอาดิ
ตอนนั้นหน่อยเลยวะ
รอยปะกลัว
แป๊บหนึ่งครับ คือจูบเลย จูบเลย
เอาถ่ายรูปก่อน
ผมโควิดทำอะไรผมไม่ได้ บอกเลย ปรากฏแม่งพรุ่งนี้ตรวจ ATK ขึ้น2 ขีด นะ
โอเคนะพอแล้วนะ